อีกหนึ่งผลงานของญาญ่านะฮะที่ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่นั่นก็คือจนกว่าจะได้รักกัน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นการโคจรกลับมาเจอกับพระเอกอย่างหมากปริญครับ ที่ใช้คำว่าโคจรเนี่ยเพราะว่าเขาสองคนเคยเล่นกันเอ่อเล่นละครด้วยกันแล้วนะฮะในเรื่องคลื่นชีวิต
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยโอ้โหกระแสคือแรงไปทั่วเอเชียครับ
แรงมาก
แต่การกลับมาร่วมงานกันครั้งนี้กับละครเรื่องจนกว่าจะได้รักกันของผู้จัดพี่อาร์ตพลังธรรม บอกเลยว่าแฟนๆคือลืมภาพของเธอกับพี่หมากในละครคลื่นชีวิตไปได้เลย เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยสนุกสนานครื้นเครงเอามากๆ เมื่อวานเนี่ยญาญ่าเปิดใจกับทีมข่าวของเรานะฮะเล่าถึงเบื้องหลังการทำงานว่าเป็นการทำงานที่สนุกมากไม่เคยเห็นพี่หมากตลกขนาดนี้มาก่อน
อืม
เข้าฉากแต่ละครั้งคือต้องต้องกลั้นขำจนจนกลายเป็นเครียดอ่ะ
โอ้โฮ
กลั้นขำจนเครียดนะฮะแล้วไม่ได้แค่พี่หมากนะ แต่ว่าพี่วิลลี่แม็กอินทอชที่ญาญ่ายกให้เป็นคนที่ตลกที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยเจอมาเลยอ่ะไปฟังเสียงของญาญ่ากันครับ
ตลกมากแบบไม่เคยแบบ แบบโอ้โหแบบแบบแก้มจะปริทุกวันแบบไม่เคยเครียดขนาดนี้มาก่อนในการที่แบบแบบอยู่ในฉากแล้วพยายามไม่ขำค่ะแต่พี่นกต้องคอยแบบย่าเก็บไว้อย่าขำอย่าขำอะไรแบบ คือหน้าหนูเป็นอย่างเงี้ยเกือบทุกฉากเลยอย่างเงี้ย <laughs> พี่หมากตลกมาก พี่วิลลี่ตลกมากบทน่ารักมากแบบแบบนั่งแล้วก็
เคยเห็นในมุมนี้ของพี่หมากบ้างไหม
ไม่เคยติงตองสุดๆไปเลยแบบแต่แต่ก็ค่อนข้างเป็นตัวเขานะเอาจริงๆพี่หมากทำให้ช็อกหลายครั้งมากแบบเฮ้ยพี่เล่นอย่างนี้เลยเหรอดีอ่ะดีแบบดีใจที่ได้เห็นมุมนี้ของเขาค่ะน่ารักมากอาจจะแบบคนมีความรักมาในแบบโลกมันสดใสมากอะไรอย่างงี้
ไม่ต่างจากเรานะ
ก็เขากำลังจะเขาแบบแบบเขามั่นหมายแล้วอย่างนี้คือสำหรับย่าตอนที่อ่านบทอะค่ะรู้สึกว่าแบบโหมันทันสมัยมากแบบแบบคำพูดที่เขาให้พูดอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันแบบมันลงตัวไปหมดก็เลย มันเป็นเหมือนแบบมิติใหม่ในในการแบบนำเสนอบทค่ะคนดูจะเข้าถึงบทได้ง่ายแบบพูดถึงจริงๆมันคือมันอาจจะ comedy แต่มันพูดถึงชีวิตจริงเยอะพอสมควรค่ะ
เป็นหนึ่งเรื่องที่บอกเลยว่าแฟนๆไม่ควรพลาดจริงๆครับสำหรับละครจนกว่าจะได้รักกันนะฮะรับรองว่าได้เห็นมุมใหม่ๆของทั้งญาญ่าแล้วก็พี่หมากอย่างแน่นอน
ค่ะ